เขาเล่นกันพ่อเขาหยอกกัน เขาหยอกกัน แลนไทยแสนคุณมันชอบลูกพี่อะพี่ต้องเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่วะ ดูเขาเล่นกันค่ะรัก ตัวเมียเด้ถูกใจ แสนคุณเป็นตัวผู้ อืม ดูมัน เออนี่แหละงากระเด็นอะที่มาของงากระเด็นโอ้มันจะหักงากระเด็นตัวนี่ <laughs> ป้อนเห็นพ่อหรือเปล่ามันก็เลยอยากจะหักงากระเด็นให้พ่อ <laughs> ดูอ่ะ เขาหยอกเล่นกันด้วยนะ อืม พี่ อ้วนนี่กินดีจริงๆอ่ะ อืม
กินนี่กินทั้งวัน
<laughs> แย่งกัน แย่งกันกับแสนคูณ <laughs> กินทั้งวัน <laughs>
ตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
งัดงัด
งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
งัดทางงัดทาง
ตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้ง
Sorry ass D J.
งัดตั้งงัดตั้งงัด งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด เออเออเออ
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด แต่แน่กับมักเราตัวเนี้ย
เออนี่เหมือนรักเขาด้วยเนาะตัวเนี้ย เขารุ่นเดียวกันเด้
รุ่นเดียวกัน
ไปไหน ฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งรออะไรยิงก่อนช่วยดูน้องก่อนพึ่งยังไม่เอาของลงอะไรเลยนี่ เราเลี้ยงเนื้อย่าง งัดทางงัดทางงัดทางงัดเฮ้ยงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอาเลยแสนคูณเรา อือหือ อือหือแสนคูณ จอมโซนนะคะ เราก็เมตตาสาวสวยสายโยก แสนคูณตัวแสบกับน้องเมตตาสายโยกนะจ๊ะ <laughs> แสนคูณ อือหือ อู้ หนูเล่นแรงมาก แสนคูณโอ้โห อือหือแสนคูณ เหวี่ยงค่ะเหวี่ยงใส่ เอาสิ มันแอบมองอีก อือหือ โอ้โห โอ้โห <laughs> ทำใส่อีก <laughs> ตัวดื้อตัวนี้ ตัวแสบเลย แสนคูณ ใจเย็นๆนะแม่กลัว กลัวโซ่หลุด โอ้ มีแต่นักแสดงนะคะ ช่วงนี้ ดูข้างข้างหลังคุณยายก็พอคุณยายนะคะ คุณยายข้างหลังก็แบบว่า ดูสิ ถูตัวค่ะคุณยาย ฝนตกมาทั้งที ถูตัวเลยค่ะ โอ้ คนนี้ก็นักแสดงนะคะเนี่ย ดูสิ โอ้โห โอ้โห เกาหลังอย่างเดียว ถูหลังอย่างเดียว อือหือ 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 สนุกไหมลูก <laughs> คำคูณ ดูแสดงโชว์เลยตอนนี้กำลังโชว์น่ารัก ความน่ารักของช้าง อือหือ ดูแสนคูณโคตรแสบเลยอะ บายบาย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลงคลิปใหม่กันนะ บายบายค่ะ บายบาย แม่ไปแล้วนะ เด็กๆ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะลูกนะ วันนั้นเดินตามแม่ วันนั้นหญิงมาตัวนี้วิ่งไล่หญิงตลกตลก หญิงก็วิ่งหนีก็ <laughs> ดูน้องเมตตานะ สายย่อที่สุดเราตอนนี้ ดูขาสติปขา โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ การกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดูแสนคูณ จะจบคลิปหน่อยก็ไม่ได้ชอบแสดงให้ดู น้องคำคูณ